เขียนกลอนเสร็จหรือยังคะให้ครูแป้งดู
อ๋อเสร็จแล้วครับนี่ครับ กลอน
กลอนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ได้กลอนอย่างนี้ก็ต้องอยู่กับลูกบิดอย่างนี้เลย
ก็กลอนมันเขียนยากนี่ครับ
ไม่ยากเลยคุณครูแป้งบอกแล้วไงคะวิธีเขียนกลอนก็ง่ายๆนิดเดียวอย่างเช่นถ้าน้องกุ๊กชอบทะเลใช่ไหมก็ให้นึกถึงเรื่องเกี่ยวกับทะเลแล้วก็เขียนลงไปเลยหรือถ้าน้องกุ๊กชอบต้นไม้ก็ให้นึกถึงเรื่องต้นไม้แล้วก็เขียนลงไปง่ายนิดเดียว
ถ้าอย่างนั้นน้องกุ๊กเนี่ยจะเขียนเกี่ยวกับซูเปอร์แมนก็ต้องนึกถึงแบ็คแมนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ถ้าน้องกุ๊กนึกถึงคนที่เรารักใช่ไหมเราก็ต้องนึกถึงคนที่เรามีความรู้สึกดีๆด้วยแบบนี้
สวัสดีครับ แหมทำอะไรกันอยู่ล่ะครับว่าไงนะน้อง หุยเขียนกลอนกันอยู่ด้วย <laughs> ไม่อยากรู้นะครับว่าคุณแป้งเนี่ย เขียนกลอนเป็นด้วย
ใช่ คนอย่างนายเคยรู้อะไรบ้าง
อืม
แล้วมีธุระอะไร
คือ
ถ้าไม่มีก็ออกไปได้แล้วฉันสอนน้องอยู่
เอ้ย อุ้ย คุณแป้งครับ ได้กลิ่นเลยไหมครับ อุ้ยเจอแล้ว กลิ่นคุณแป้งหน้าบูด ไม่เป็นไรครับผมมีความรักมาให้ เอาไว้ใส่แทนสารกันบูด ผมมาใหม่ก็ได้นะครับเอาไว้ลมดีเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ผมไปนะครับ
น้องกุ๊กแต่งกลอนต่อได้ละมา
ทำไมพอพี่ผู้ชายคนนั้นเขาเข้ามาคุณครูแป้งอ่ะถือเขียนกลอนข้อนี้ล่ะครับ ฮัลโหล ดึงดึง
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ทำอะไรกันอยู่ลูก
ก็
อ๋อก็แต่งกลอนไงครับเนี่ย
แต่งเป็นด้วย
ครับ
เก่งเก่ง แป้ง นายชัดเจนเอาค่าเช่าบ้านไปจ่ายให้เรายังลูก ไม่ไหวเลยนะนายชัดเจนจริงๆไม่เคยรักษาเวลาไม่ตรงต่อเวลาเลย
แม่อย่าไปว่าไอ้เจนมาเลยไอ้เจนเนี่ยมันนิสัยดีนะแม่นะขนาดเมื่อวานเนี่ยนะมันยังจ่ายค่าพวงมาลัยให้พ่อเลยอุ้ย
นี่ไอ้โต๊ะ ไปขอพวงมาลัยพวกอีนักร้องอีกแล้วเหรอฮะ
ป้าแม่พวงมาลัยไหว้พระน่ะแม่คิดมาก จริงๆ
เบื่อจริงพวกนายชัดเจนเนี่ยฮะ ชอบพากันแอบหนีเที่ยวนัก จะไปไหน
อ๋อไปไหว้พระแม่
พระอะไร
พระรามเก้า
ไอ้เต๊ะ